สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับโรคหัดนะครับหนึ่งในชื่อโรคที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแต่ส่วนใหญ่นะครับมักจะเข้าใจกันว่าพบได้เฉพาะในเด็กเท่านั้นแต่ทั้งนี้นะครับผู้ใหญ่เองก็สามารถเป็นโรคหัดได้เช่นกันโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนนะครับดังนั้นการทำความเข้าใจเรื่องโรคหัดและการรู้จักป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามกันครับ คุณฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับป้องกันตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคหัดกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
รอยยิ้มของเธอแค่ได้มองก็ชื่นใจ แอบเพ้อคิดไปว่าเธอยิ้มให้กันก็แบบมีบางวันที่ได้เอาไปฝัน ว่าเธอนั้นมองมาที่ฉัน รอยยิ้มของฉันแค่ได้มองเธอก็พอ ไม่หวังร้องขอให้เธอมารับรู้เลยแค่เป็นอย่างที่เคยไม่ต้องการจะเลยที่เป็นตอนนี้น่ะดีที่สุดแล้วแค่ได้เป็นคนที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล มีเธอในใจไม่อยากให้มากไปก็กลัวว่าจะไกลเกินไปแล้วใจจะไม่ไหวแค่นี้ก็มากพอขอแค่ได้รักเธอ แม้บางวันที่มองเธอไม่เจอ เหมือนเพ้อว่าเธออยู่ที่ไหน ข้างๆใคร ก็แบบมีบางทีที่ข้างในหวั่นไหว แต่รู้ว่าฉันคงทำได้แค่นี้ แค่ได้เป็นคนที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล มีเธอในใจไม่อยากให้มากไปก็กลัวว่าจะไกลเกินไปแล้วใจจะไม่ไหวแค่นี้ก็มากพอก็ขอแค่ได้มองกลัววันหนึ่งหากว่าได้พูดไป เกิดความในใจทำให้เธอนั้นหายไปวันนี้แค่ได้เห็นเธอพอไม่ว่าจะตรงไหนจะไกลหรือว่าไกลได้หมดแค่มีเธอ แค่ได้เป็นคนที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกล มีเธอในใจไม่อยากให้มากไปก็กลัวว่าจะไกลเกินไปแล้วใจจะไม่ไหวแค่นี้ก็มากพอ กลัววันหนึ่งหากว่าได้พูดไป เกิดความในใจทำให้เธอนั้นหายไปวันนี้แค่ได้เห็นเธอพอไม่ว่าจะตรงไหนจะไกลหรือว่าไกลได้หมดแค่มีเธอ จะไกลหรือว่าไกลขอแค่ได้รักเธอ
คุณผู้ฟังครับโรคหัดนะครับจัดอยู่ในภาวะที่ทั่วโลกต่างเฝ้าระวังตามคำประกาศเตือนขององค์การอนามัยโลกเพราะสามารถติดต่อและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับอีกทั้งภาวะแทรกซ้อนจากโรคหัดก็อาจเป็นอันตรายจนถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับโรคหัดเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะครับเป็นโรคที่มีอาการแสดงโดดเด่นชัดเจนสังเกตได้ง่ายคือจะมีผื่นสีน้ำตาลแดงขึ้นตามร่างกายนะครับซึ่งแม้เมื่อเป็นแล้วจะสามารถหายเองได้ในประมาณ 1-2 สัปดาห์แต่เพราะว่าในผู้ป่วยบางรายนะครับก็อาจพบภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงจนกระทั่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ทั้งนี้นะครับโรคหัดเป็นโรคที่พบได้บ่อยตลอดทั้งปีแต่มักจะมีการแพร่ระบาดสูงในช่วงหน้าร้อนนะครับ โดยโรคหัดนะครับสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งได้ง่ายมากผ่านทางลมหายใจครับการสัมผัส ซึ่งเชื้อไวรัสโรคหัดนะครับจะแพร่ระบาดจากละอองไอจามของคนไข้ที่กระจายอยู่ในอากาศนะครับทำให้หากมีคนอื่นอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดสูดหายใจเข้าไปนะครับหรือสัมผัสถูกเชื้อแล้วนำไปขยี้ตาหรือหยิบอาหารรับประทานก็จะมีโอกาสติดโรคหัดได้คุณผู้ฟังครับอาการของโรคหัดนะครับแบ่งได้ตามระยะในช่วงเวลา 2-3 สัปดาห์นับตั้งแต่เริ่มติดเชื้อจนถึงหายเป็นปกติโดยแบ่งออกเป็น4ระยะดังนี้นะครับ ระยะที่1นะครับระยะติดเชื้อและฟักตัวของโรค เชื้อไวรัสหัดนะครับใช้เวลาฟักตัว 10-14 วันหลังจากการติดเชื้อในระยะนี้นะครับจะยังไม่แสดงอาการของโรคออกมา ระยะที่2นะครับก็คือระยะก่อนออกผื่นยังไม่แสดงอาการของโรคอย่างเด่นชัดนะครับโรคหัดนะครับมักเริ่มด้วยอาการที่คล้ายกับไข้หวัดเช่นมีไข้ไอแห้งๆน้ำมูกไหลตาแดงไม่สู้แสงและเจ็บคอมักพบจุดสีเทาขาวมีขอบสีแดงอยู่ภายในกระพุ้งแก้มบริเวณใกล้กับฟันกรามล่างซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโรคหัด ระยะเวลาก่อนออกผื่นนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ระยะที่3นะครับระยะออกผื่น ผื่นจะมีสีแดงขนาดเล็กและแบนราบอาจเกิดขึ้นติดกันหลายจุดจนกลายเป็นปื้นใหญ่ที่มีรูปร่างแน่นอนมักไม่มีอาการคันนะครับโดยผื่นจะเริ่มขึ้นที่บริเวณหลังหูบริเวณชิดขอบผมและกระจายลงไปตามคอแขนลำตัวขาและเท้าตามลำดับครับ ผื่นนะครับใช้เวลาจากใบหน้าถึงเท้าประมาณ 2-3 วัน ในเวลาเดียวกันนะครับไข้จะสูงขึ้นประมาณ 40-41 องศาหลังจากนั้นนะครับผื่นจะค่อยๆจางลงโดยเรียงลำดับจากหน้าไปสู่ขาและเท้าผื่นจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำตาลแดงและค่อยๆลอกออกไปเป็นแผ่นบางๆจนหายไปในระยะเวลา 7-10 วันครับ และระยะสุดท้ายนะครับก็คือระยะติดต่อ ผู้ป่วยโรคหัดนะครับสามารถแพร่กระจายไวรัสหัดไปสู่ผู้อื่นเป็นเวลา 8 วัน ตั้งแต่ 4 วันก่อนมีผื่นขึ้นนะครับและ 4 วันหลังจากที่ผื่นขึ้นมาครับ คุณผู้ฟังครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีภาวะแทรกซ้อนอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเป็นโรคหัดจากสถิตินะครับพบว่าผู้ป่วยโรคหัดทุกๆ 1,000 รายนะครับจะมีผู้ป่วยที่เกิดภาวะแทรกซ้อนจนเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต 1 รายนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวเลขจะดูน้อยแต่ก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความอันตรายของโรคหัดที่เราควรใส่ใจและให้ความสำคัญในการป้องกันและรักษานะครับ โดยภาวะแทรกซ้อนของผู้ป่วยโรคหัดนะครับอาจเป็นได้ทั้งการเกิดอาการผิดปกติในระบบทางเดินหายใจเช่นหลอดลมอักเสบปอดอักเสบรวมถึงอาจเป็นการเกิดการผิดปกติทางระบบประสาทนะครับเช่นภาวะสมองอักเสบ ถึงแม้จะมีโอกาสเกิดน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าอันตรายมากครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
หลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยนอากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ อยากรู้ อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ
คุณผู้ฟังครับเมื่อแพทย์ทำการวินิจฉัยโรคหัดนะครับจากอาการที่แสดงซึ่งรวมถึงลักษณะของผื่นโดยเฉพาะนะครับการพบจุดขาวที่กระพุ้งแก้มและจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับจนมั่นใจแล้วว่าผู้ป่วยเป็นโรคหัดการรักษานะครับก็จะเป็นไปในลักษณะของการประคับประคองตามอาการเนื่องจากปัจจุบันนะครับยังไม่มีวิธีการรักษาโดยตรงเช่นหากพบว่าผู้ป่วยมีไข้ก็ให้ยาลดไข้นะครับบรรเทาปวดควบคู่ไปกับการให้คนไข้ได้พักผ่อนมากๆดื่มน้ำมากๆโดยแยกคนไข้นะครับออกจากคนอื่นๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับและเฝ้าดูอาการแทรกซ้อนต่างๆจนกระทั่งการดำเนินของโรคหายไปเองในที่สุดซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 7-10 วันครับ ได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็คงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าเราจะมีวิธีการป้องกันให้ห่างไกลจากโรคหัดอย่างไรได้ใช่ไหมล่ะครับ แม้ว่าโรคหัดนะครับจะเป็นโรคที่เมื่อเป็นแล้วสามารถหายเองได้แต่หนทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่เราดูแลป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคครับ ซึ่งนอกจากจะดีกับตัวเองแล้วนะครับก็ยังดีกับผู้อื่นด้วยเพราะถ้าหากเราไม่ป่วยนะครับก็เท่ากับว่าเราจะไม่กลายเป็นพาหะแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นและสังคมได้ครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับแนวทางในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคหัดนั้นสามารถทำได้ด้วยการรับวัคซีนครับ ซึ่งสามารถป้องกันได้ทั้งโรคหัด หัดเยอรมันและโรคคางทูมนะครับโดยตามมาตรฐานแล้วนะครับจะฉีดวัคซีนเข็มแรกในตอนอายุ 9-12 เดือนเข็มที่2นะครับตอนอายุ2ขวบครึ่งและปัจจุบันนะครับเพื่อเป็นการควบคุมโรคให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทาง WHO นะครับแนะนำให้ฉีดกระตุ้นทุกๆ10 ปีเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้ที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันนั่นเองครับคุณผู้ฟังครับการรับวัคซีนนะครับนี้ก็จะมีข้อจำกัดสำหรับบุคคลบางกลุ่มด้วยโดยเฉพาะนะครับกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ควรรับวัคซีนป้องกันโรคหัดนะครับก็ได้แก่กลุ่มสตรีมีครรภ์นะครับเด็กที่ป่วยเป็นวัณโรคลูคีเมียและมะเร็งชนิดอื่นๆแล้วยังไม่ได้รับการรักษานะครับ ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายอ่อนแอและเด็กที่มีประวัติแพ้เจลาตินหรือกลุ่มยาปฏิชีวนะนีโอไมซินอย่างรุนแรงถึงอย่างนั้นนะครับหากกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวได้รับเชื้อไวรัสโรคหัดเข้าไปก็สามารถฉีดแอนติบอดีเพื่อป้องกันการป่วยได้ซึ่งต้องฉีดสารดังกล่าวนะครับภายใน6วันหลังจากได้รับเชื้อครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และเว็บไซต์พญาไทครับ
ทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ หากเปรียบกับชีวิตของคน ยามสุขล้นจนใจ มันยัง ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ เมื่อวันที่ต้องเจ็บช้ำใจจากความผิดหวังจนใจ มันรับไม่ทันเป็นธรรมดาที่เราต้องไว้ วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป และถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ อย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้าไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามันเป็นวันสุดท้ายน้ำตาที่ไหลย่อมมีวันจางหายหากไม่รู้จักเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คง สว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า พระองค์ทรงเป็นที่กำบังของข้าพระองค์พระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์จากความยากลำบากพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงกรุณา ข้าพระองค์กำลังทุกข์ใจ ดวงตาก็โรยแรง ไปด้วยค ความระทม จิตใจและร่างกายร่วงโรย ข้าถูกลืมเหมือนคนตาย ไม่มีใครใส่ใจ ดังภาชนะที่มันแตกสลาย ได้ยินเสียงคำนินทา จากผู้คนมากมายแต่ข้าจะวางใจ พระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ ทรงสะสมความดี ให้ผู้ที่ยำเกรง ทรงซ่อนเขาอยู่ในพระพลา ข้าแต่พระยาเวห์ อย่าให้ข้าต้องอายโปรดทรงช่วยให้ข้าพ้นภัย วันเวลาที่ข้ามี อยู่ในพระหัตถ์ โปรดทรงช่วยข้าให้รอดการข่มเหง ขอพระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงเหนือข้า โปรดทรงช่วยข้าด้วยรักพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไปเพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย พระองค์ทรงเป็นศิลาและเป็นป้อมปราการขอทรงนำทางข้าไป เพื่อพระนามพระองค์ขอทรงปลดข้าให้พ้นสิ่งที่ได้ ข้าพระองค์เพราะพระ องค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยขอมอบวิญญาณให้พระองค์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย ขอมอบวิญญาณให้พระองค์